คน ใจเดี๋ยวเหลืออยู่ไอ้ครึ่งชั่วโมงเนาะโอ้ยสี่สิบห้าเหลือประมาณยี่สิบสิบดวงตาขอบคุณนะคะใครอ่ะ ยาเส้นก็น้องธันวาสวัสดีสิบดวงตา อืมอะไรเนี่ย ไก่ทอดนะ ไก่ทอด เดี๋ยวทำนี่ก่อน ทำที่เสียดหนังให้ว่า เสียดหนังต้องกองสิบดวงตา สิบดวงตามาจากไหน สิบดวงตาสิบดวงตาขอบคุณ ขอบคุณสิบดวงตา ก็จะลงไลฟ์ตามาแล้ว เขาบอกไม่เกี่ยวกับตาเกี่ยวกับคอมเมนต์ว่า เก้าแปด
หนึ่งสาม
คอมเมนต์ได้เยอะถึงจะได้คะแนนเยอะวะซาน คนมาเฝ้ามีแต่คนไม่มีแต่วัยรุ่นอ่ะเลยไม่มีคอมเมนต์ คนมาเฝ้ามีแต่วัยรุ่น <laughs> เลยไม่มีเรื่องคุย ใครมายาเส้นสวัสดีน้องธันวา มาเฝ้ามีแต่วัยรุ่นทั้งนั้น ก็เลยไม่มีคนเพื่อนคุย เอากล้องธรรมดาออก เราจะเอา
อันนี้ของเงินนั่งไงครับอันบ้านหัน
เออ อันนี้สองกล่องพิเศษหนัง พิเศษหนังเอาหนังเน้นหนัง ลวด ผงผง นั้นไก่ทอดของคนโน้น ของแม่ของคนเมื่อกี้เดี๋ยวหาหนังก่อน น้องน้อง หาหนังใส่ให้เขา ร้อยหนึ่งจ้ะ หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทครับ อันนี้กล่องเดียว
อืม คนน่ะ
เอาไปใส่เลย
เดี๋ยวกดไฮไลท์ ไผ่พิจิราอะไรเนาะ คิดว่ามัน คงเกี่ยวกับ อะไรนะหมดเพราะบางบ้านเขา โพสต์เขาได้เป็น หมื่นนะดวงตาเป็นร้อยใช่ไหม
สี่สิบบาท
กะอะไรนะกระท่อมพินแคน กระท่อมพินแคน แม่ติ๋ม
ก็บ่รู้คือกันล่ะป้า บางบางเที่ยเขามีสองเที่ยงเขาโทรแล้วเขาอัน เขาเอาไว้เนี่ยเขารับบ่ได้เนี่ย
อันนี้เขาหยุดมั้งนะ
รับโทรศัพท์เนี่ย คนกับโทรศัพท์บ่ได้อยู่ใน
ป้าก็อันนั่นไว้ ป้าก็จำไว้ว่าว่าท่านได้โอน ชื่อพรพัฒน์เนี่ยนะ ว่าเห็นแมันว่าของหนูบ้านในเบิ้งคือกัน ถ้ามือบ้านแล้วบ้านในเบิ้ง เดี๋ยวกด กดไฮไลท์ก่อนเด้อ กดไฮไลท์ก่อนแป๊บนึง